สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องวัดสุขุสุคนเด้อจ้าทักทายสบายดีพี่น้องยามเที่ยงเที่ยงบ่ายๆพี่น้องจ้ามาเด้อมื้อนี้มากินส้มตำพี่น้องจ้า
บ่เที่ยงบ่บ่าย
ค่ำแล้ว
2 โมงเลย
โอ้บ่าย 2แหละ บ่ได้เบิ่งโมงพี่น้อง มามามากินตำส้มตำจ้า เปิดโชว์คลิปมากกับกวดโคกโลดพี่น้องต้องเอาตอนถ่าย นี่อ๋อบ่ได้ลืมบ่ลืมเปิดแพ็ค มาขวดโคกเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่มาเด้อใส่ตอนปลาแดกลงน้ำมัน
มะเขือหมากหนึ่งนี่นะบ่ มันหล่นเมื่อวาน
ก็เอาหนังเถอะหนังเข้มมาได้ไปกิน
จิไปดังไฟจี
โอ้ยแล้วเลยไปไป
หนังไผ่จีกิน
จำเนาะช่วยเบิ้ลลูก
แต่ใหญ่กว่าทองเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าไปพี่น้องไปกินน้ำกันนี่อย่ายั่ว มาจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าว น้ำกันได้เวลากินและเด้อ
ยังนี่มันดูดูน้ำนี่มันยังนี่ ตาไป ป้าลง
เออสบายดี
กินก็หาเจ้าห้อง
ไม่
ทอดแต่ไม่หาเจ้าห้อง
ยังนี่มาลูนี่น
เอามา
ยังนี่ไปมาตูด
ป้าแล้ว
ทอดเจ้าทอดแตน ข้าวไปกินข้าวพ่อพาเอ้ย
ลมมาเนี่ยผ่าเอ้ย
มันคือเจลอะไร
กินได้ช่วย
ยังนี่ละไว้
เอาปื้มก็ไปมาเอาข่าวก็จี แซ่บ ข้าวบอกมาเอาเลยเหรอวะ
เราบอกว่า
เอออีก
เอากูก็เห็นเปิดใส่
มากินบ่อาจารย์นั่นแม่อาจารย์
เออ
มาเด้อมาเด้อ มาอื่นก็มาคิดไว้ พวกมันพาไปออก
แม่พัดลมจะตายบอก
ไม่ไปรับบ่
ป่าบอกถามเปิดขึ้น บ่ได้
ตายที่มันจะตาย
เอา
เลยเปิดกูก็ไปเปิดดัง
เจ้าก็ไม่ได้เปิดบ่แม่
ลูกเปิดจะเศร้าเหรอ
อยู่ๆอ่ะ
ได้มีปัญญาซื้อแล้วบัด กินแล้วแล้วอุ่นเขาจะเอาเขานี่เด้อ
อืม
เขานี่ให้มัน ตอนบ่อุ่นบ่เป็นจะกินนะ มันแข็ง
เจ้ากินข้าวยังแม่
เขานี่นะ
อ้าว
กินข้าวแล้วบ่ปากบ่ตีนกันเลยบ่
เออลืมมา ลืม
ย่านกินน้ำ
ย่านกินน้ำไม่ได้มันเบิด
โอ้ย
มันสิบ่อิ่ม
เอ
มาเด้อ
อ เอาโลดเข้าว่าในนั้นน่ะ
มันสิบ่อิ่ม
แม่เบิร์ดแล้ว
เออ
แล้วบ่เอิ้น
แม่ เบิร์ดแต่ โมแม่นตัวนี้
มายังเบิด
ขอบใจขอบใจขอบใจ
เช็คหมดเลย
มาขูดมาขูด
เช็คหมด
โอ
โอ้ยเนาะ
้ เมื่อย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 แดด
คือหอนแห้ง อ่ะ มันตาย ปลาลมก็ตายซ้ำ
เออย่างไข่เลยกี่ข้าง ย่างวันนี้
อารมณ์ระบายใต้บ่
พัดลมพื้นเดียวหนึ่งก็ได้ พัดลมตัวเดียวก็ตายซ้ำพัดลมเทา
อารมณ์ระบายใต้หรือบ่
ของเจ้าและตายมื้อแรงเจ้าบ่ได้ตันเปิดแท้ๆแมลงตายนอนบ่หลับ
เอาดิเปิดให้ผม
เปิดให้ก่อน
เปิดก็บ่ได้ลูกมันตาย
ก็บ่ได้ซะบัดนี้ ตายโลดบาดนี้บ่ได้นอนมื้อแรง พัดลมตะวันตาย
รถมันใส่รถมันก็ตาย
ไปไปไป
มันใจบ่ทันมันเหลือ
คือว่ามื้อเช้านี่ก็เปิดบ่
เปิดกินข้าวกินน้ำเช้าเบิ่ง
อืม ปล่อยเบิ่งสายฟืนสายไฟ
คือว่าอาเจียนนะ
ไปแม่แมวกระป๋องนะ
มันไอ้เห็นแบบนี้ ไอ้เจียนแบบนี้ไอ้ มันไอ้แบบนี้มันตาย
ใส่คู่นี่แหละไฟมันมาจังหาเนี่ยมันใส่
โอ้ ยจะไปเพื่อ
เออโอ้ยกระป๋องกูน่ะมันบ่ได้
ได้แล้วมันบอก
อืม
จานน่ะพ่อแล้วบ่
ไปไปดูพุ่น เอาเองมา
โอ้ยอย่าซิ่งเด้อ อย่าซิ่งเลยเด้อ
เด้อ
ไปไป
แก้วซื้อออกเด้อ เฮ้ยมันยังจะจักพาไป
อืมพาไป
ไปสิพาไปมัน ได้ไปงมมันใส่รักหมูไปเบิดน่ะ
ก็ไม่ง่วง เผื่อห้ามาเขาไปมาเลย
มัน ได้ครับ
ง่วงขนาด
จะต้มปลา ปลามาจากหน้าบ่ เอาไปปิ้งบ่
ปลาเฮาปี
นั่นแหละพี่มีไฟไปอุ่นเขาเลยเขา ต้องให้เนื้อบางงานก็ห้วยคนเนาะ
เขา
เขาคำน้อยน้อย
มันแซ่บ
เขาอาจารย์นำไปเนาะ
ทำมันคนเดียวมันนะ
เจ้าก็เอา
มันบอกได้
ไปไกลแล้วเอา
คือเขาไปน้ำเด้อ
เขาบอกอยู่ เรานั่งกินผักกาดก็เหมือนหมู เขาไปน้ำเลือดเนี่ยเขาแต่งหาย
จะไป
เขาหลบเขาไปไกลเขาจะมา
อันนะ เอาเป็นอุ่นเอา
จะควัดเด้อจะควัดเด้อนางเด้อจะควัดเด้อเป็นโถเด้อ
หมัก คือหมักในวันนี้นะเฮือน
เบิ้ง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  บอกว่าจะควัดเบิ้งตีบ่
เด็กหน่อยมานั่งปักเลยบักตะวันเดี๋ยวคนหนึ่ง เอาบวกหายไปอันฮะ
เอาพวกให้มาเด้อพวกให้มาส่งให้เด้อ
เมื่อละ เอามามันหาเอามานาน
พวกมาส่งให้เด้อ
เดี๋ยว ประเด็กกดนัวเนาะ
พ่อจะก่อน
เห็นอยู่ประเด็กตอนนะ เอาประเด็กมาอีกมาเห็นเหรอ
กินแล้ว
เอา
เดี๋ยว เจ้าหมูนี่ ข้ากินซักมา
เอาบ้างเนาะนี่เราลืม
จะลืม
เราลืมจ้ะ
ป้า มันก็มาถามอาอีกแล้วลืมบอก
เอาเสร็จแล้ว
แล้ววันอะไร เอาเขาไปชี้ก็ลืมบอก แต่ว่าเขาอันนี้เราลงมาสองศอกเริ่มให้มันชี้น่ะเสือเขาลืมนะนี่เราไปกินเขาแล้ว ชี้ไว้รถมันเป็นสองศอก ไหนก่อน
ให้ไปเอาเรามากินก่อนเนาะ เอาเรากินเขา กลุ่มนี้มีแต่แม่ลูกอ่อน
ขอตัวไปไหน
ซ้ำซ้อนเหรอเนี่ย
ใช่
ยิ่งดีดไม่ใหญ่ให้กันให้ไม่ใหญ่คือตามก้นบอกตามก้น
ตะวันบอก
บอกบักตะวันบอกตามก้น
เราจะที่เขา เขาบอกแกงข้อหรือว่าบนไม้
แม่หมอน่ะก็ได้ ปวดมันหอน
ไปตายก็ตายแล้วเนาะแฟนเอ้ย
แฟนอีแม่บาทมัน
เมื่อไรก็ไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันคือตายว่า
แฟนบอกตะวันตายอ่ะ
แฟนกูคือตาย
ไผ
ว่า อันนี้ยืนตะเลอะนะ มันเป็นหยัง ลูกเปิดเบิ่งอยู่ ลูกเปิดนอนอยู่
เปิด
น่ะมันเป็นหยังจ้ะ
อีบอกอันนี้
เจ้าว่าใช้ไพ่มันขอไปยัก
บ่ไหวมึงกินบ่ไหวมึงหลินมึงกับอื่นเลย
ใช้พื้นใช้ผ้ามันกอดหนักกอดหลัง
เบิ่งให้มันขอไปยักอะ
แล้วแต่มันอื่นคนเดียวระบบ
บักกินบานกินบ่
นี่มันหยาบหยอกหยอกแล้วมันจะอื่น
แม่กระเบื้อมันยังเหลือไปหยอกมา
น่ากินบ่
มันเห่ามาขึ้นจะอย่างงี้เยอะ
ฮะมึงกินในกระเบื้อบ่
เออมันเห่านะ
ก็เบื่อใหญ่บ่จังฮะ
อีบอกว่ามันหลีแม่กระเบื้อเลย
มันก็เบื่อใหญ่บ่จัง
ให้ดับเปิดดับ
เบื่อยัง
เบิ่งดูไฟน่ะ
ช่วงไฟดับ
ตอนเขาเปิดนั่นไพ่ภาพเปิดพัดลมเบิ่ง
มึงเบิ่งดูมันไปอยู่ในไส
รู้แล้วรู้แล้วก็นอก